นี่ครับ ก่อนที่จะไปดูภายในคลิปนะครับ ถ้าอยากเล่นนะครับ โหลดลิงก์นะครับ ด้านล่างนะครับ เชื่อมต่อจาก Play Store และ App Store นะครับ และมีโค้ดนะครับ โค้ดนะครับ 100,000 ชิปนะครับ หรือเท่ากับ 10 บาทนะครับ ให้ไปเล่นฟรีนะครับ ย้ำนะครับว่าใส่แล้วได้ไปเล่นฟรีนะครับ 10 บาทเลยนะครับ นี่มันเป็นโค้ดนะครับ ที่ผม โชว์ไว้ด้านบนนะครับ งั้นไปรับชมภายในคลิปกันเลยนะครับ Let's go สวัสดีพี่น้องตามใจเชียร์ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำตามสัญญานะครับ จะลงคลิปติดต่อกันนะ2วันติดเลยนะครับ ผมก็จะลงแบบให้ได้เกือบทุกวันเลยนะครับ งั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ถึงผมจะกลับมาทำมันนานมาก อันนี้คือพูดครั้งที่2ครับ คือปีหนึ่งอะครับ ผมลงคลิปครั้งหนึ่งผมมันนานมาก ยังไงก็ผมจะกลับมาลงคลิปทุกๆวันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ งั้น ก็มาทำ challenge กันใหม่นะครับ ชิป 900,000 ชิปนะครับ เรามาเล่นเกมอะไรดีครับเดี๋ยวผมขอเลือกเกมแป๊บนึงนะครับ งั้นก็ไฮโลเหมือนเดิมครับ challenge คือชิป 900,000 ชิป จะไป สู่กี่ชิปนะครับ งั้นไปเลย นะครับ ผมเล่นห้องกลางนะครับ ชิป 900,000 ชิปนะครับ
1 3 3 6
ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมไหมครับ ดูครับ ดูไฮโลไม่ชอบออกเบิ้ลนะครับ 1 3 3 3 3 5 4 4 5 โอ้โห ออกเบิ้ลเกือบทุกตานะครับ ผมแบบโคตร
ได้แล้วค่ะ
โคตรคนไม่ชอบครับ ถ้าเราลงแบบไฮโลออกเบิ้ลคือมันโอกาสที่เราจะถูกคือน้อยมากนะครับ ผมเหมือนจะมาให้ความรู้ในการเล่นไฮโลเลย งั้นลงกันเลยครับ ผมน่าจะลงแบบลงกักครับ กักสูงกักต่ำนะครับ
3
อ๋อ โอเคแต้มนะครับ ได้อยู่นะครับ บวกมา 200,000 นะครับ หรือว่า 20 บาทนะครับ
ลงเรือธงได้แล้วค่ะ
ตามกี้ออก 10 ไฮโล 236 ตอนนี้เราผมว่าน่ามันจะสูงนะครับ ลงกักต่ำไปนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ คือผมลงสูงแต่ผมกักต่ำไว้ นี่ครับ เราต้องลงแบบกักๆนะครับ ผมว่ามันน่าโอกาสจะได้น่าจะเยอะนะครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
วันนี้ผมก็ว่าจะไม่เอาเยอะนะครับ เอาแค่ได้เงินกินข้าวเป็นวันๆก็พอนะครับ สำหรับคนที่ติดตามช่องผมนะครับ ผมไม่เล่นแบบเยอะนะครับ ผมเล่นที่จะได้เงินกินข้าวไปวันๆนะครับ เราอย่าเล่นเยอะครับ เล่นเยอะมันไม่ได้หรอกครับ ถ้าได้ก็มีโอกาสได้น้อยครับ ใช่ครับ โอ้โห พูดจนลืมลงเลยครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ตามเมื่อกี้ออก 145 นะครับ ขอลด เสียงเกมนิดนึง โอเคครับ อันนี้ผมว่าน่าจะต่ำนะครับ ผมกักสูงไว้นะครับ กักสูงลงต่ำครับ น่าจะต่ำนะครับ โอ้โห 1 2 3 นะครับ เต็มเต็มครับ ไม่ถึงเต็มเท่าไหร่ก็ได้พอได้นะครับ เนี่ยไปห้องใหม่ครับ ไปห้องสูงกว่าเดิมนะครับ เป็นไงครับ ภายในเวลาอันสั้นครับ อันสั้นครับ บวกมา 1,100,000 ชิปนะครับ ผมว่าเล่นอีกได้สัก100-200 ผมว่าน่าจะพอนะครับ ให้ได้ เงินกินข้าววันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
คลิปนี้ผมก็น่าจะพูดมากไปหน่อยครับ ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ออก 346 นะครับ ผมว่าน่าจะ ต่ำนะครับ ผมกักสูงครับ ลงต่ำกักสูง โอ้โห ว่า โอ้โห นี่ไง ผมมาละ โคตรเกลียดพวกออกซ้ำเลยนะครับ ดูดิ ออกซ้ำแล้วมันโอกาสถูกคือออกถูกยากมากนะครับ หายไป 800,000 ชิปเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้าไม่ออกซ้ำน่าจะได้เยอะนะครับ โอ้โห
Here we go.
ยังไงเดี๋ยวครับจาก2ล้านชิปเหลือ1ล้านชิปครับ ผมก็ต้องสู้ต่อไปครับ ฝากติดตามนะฝากติดตามด้วยครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะต่ำนะครับดูครับมันลงสูงต่ำสูง กักลงต่ำกักสูงครับ ลงต่ำกักสูงครับ 5ครับ1 2 3ไหม1 2 3ไหม โอ้โห1 2 3นะครับ โอ้โหเท่าเดิมครับ2ล้าน เมื่อกี้ถ้าผมลงเยอะนะครับผมน่าจะได้เยอะพอสมควรครับ ถ้าใครอยากให้ผมสอนแทงไฮโลหรืออยากแนะนำสูตรอะไรเม้นนะครับเม้นนะครับใต้คอมเมนต์ครับเม้นเลยครับ ผมน่าจะต่ำครับ ออกอะไรครับเนี่ย
6 4 1ไฮโลแต้ม
โอ้โห พอดี ผมมือลั่นครับ <laughs> พอดี ผมมือลั่นครับ โอ้โหไม่น่าเลยเมื่อกี้มือลั่นครับ มือผมลั่นไปเองนะครับเมื่อกี้ครับไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจจะกดเยอะขนาดนั้นนะครับ มือผมลั่น เศร้าเลย ออก10ไฮโลอีกแล้ว โอ้โหแต้มเก่าอีก งั้น ผมว่าวันนี้ เงินกินข้าวผมก็คงไม่น่าจะได้ครับแต่ยังมีแป๊บนึงครับผมขอเช็คอีกรหัสหนึ่งก่อนนะครับ โอ้โห ผมต้องมาต่ออีกรหัสหนึ่งนะครับที่มีชิปแค่100,000ชิปนะครับ ครับผมจะเอาเงินกินข้าวผมกลับมาให้ได้ครับ ช่องนี้ครับไม่มีเฟกว่าต้องเอาช็อตแค่เล่นได้มาลงนะครับช่องนี้คือให้ลุ้นกันเลยครับว่าเสียหรือได้ครับไม่มีเฟกว่าจะได้แน่นอนนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ผมน่าจะออกสูงครับ4นั่นครับสูงครับสูงไม่มี4 2 5 6ครับ ผมว่าสูงน่าจะมานะ เสียผมก็จะลงครับ ได้ผมก็จะเอาลงนะครับ ช่องนี้ไม่มีเฟกครับ ไม่มีเฟกครับ เหมือนเป็นการให้สนุกให้คนดูนะครับ คือผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ 6สูงนะครับ มาครับ 6สูงชัวร์แล้วครับ 3 4 6 ครับ
3 6 3 แต้ม
พอได้นะครับ เราค่อยๆเล่นไปเรื่อยครับ เป้าหมายเราประมาณ300กว่าบาท ผมก็น่าจะพอแล้วนะครับ
เลิกเขย่าลูกเต๋าแล้ว
พอได้กินข้าว แต่ถ้าไม่ได้
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
คลิปนี้คือ ร่วงครับ ร่วง <laughs> ร่วงคือเสียนะครับ
หมดเวลาแล้ว
ผมว่าน่าจะสูงเหมือนกัน สูงนะครับ นี่ครับ ของผมจะสอนทิ้งนะครับ คือถ้าไอตัวเลขไหนครับ หมายถึงเมื่อกี้เห็นไหมครับ เลข6ครับ ถ้ามันมีคูณ4อยู่ตรงกลาง หรือว่าคูณ3อยู่ตรงกลาง เลขนั้นมันจะไม่ออกนะครับ มันเหมือนเป็นแบบ ยังไงของไฮโลไหมครับ เหมือนเป็นระบบของมันเซตมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะออกสูงเหมือนเดิมครับ
เวลาแล้ว
เซตเป็นไฮโลไปนะครับ แล้วก็กักต่ำครับ สูงไหมครับ อ๋อสูงนะครับ โอ้โห เท่าเดิมไปครับ ลงไป 460,000 ได้ 450,000 เวรกรรมนะครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
นี้เรายังไงนะครับ ผมน่าจะทุ่มหมดหน้าตักนะครับตอนนี้ ลงไม่ทันนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ออกคูณ4ตรง6ครับ มันจะไม่มี ใช่ไงครับ มันจะไม่มี6เลข6ครับ ก็เหมือนเป็นการทิกของระบบนี้แหละครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
มีคนว่าเกมด้วยนะครับนี่ครับ <laughs> ช่องแฉครับ คือมันออกแบบนี้มันเหมือนแบบ คือมันออกแบบไม่ให้คนเล่นได้นะครับ ไปครับ6สูง400,000นะครับ ออกไม่ออกครับ ไม่ออกครับ เห็นไหมครับ มันมีคูณ3ตรง6ครับ ร่วงครับ คลิปนี้ เฟลเลยครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ก็วันนี้ครับจาก รหัสแรกคือ 900,000 ชิปนะครับรหัส 2 คืออีก 100,000 ชิปเป็น 1 ล้านชิปนะครับ ผมหวังว่าจะให้ได้สัก 3-4M นะครับ เพื่อเป็นเงินกินข้าวของผมในวันนี้ครับแต่ไม่ได้ครับ โอ้ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อว่าจะมีฉากได้แน่นอนไม่มีนะครับ มีให้ลุ้นชัวร์นะครับว่าจะเล่นได้หรือเล่นเสียครับผมจะเอาลงเท่านั้นนะครับ งั้น ก็ ใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้นะครับ งั้น วันนี้ผมว่าน่าจะลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้าครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเมนไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ บ๊ายบายครับ Goodbye